พรหมลิขิตชีวิตรักของคนเกิดวันจันทร์ ในรูปเป็นเทพพระจันทร์ ก่อนที่เราจะรักใครหรือพรหมจะลิขิตให้ชีวิตรักเราเป็นเช่นไร มารู้จักนิสัยใจคอของคนเกิดวันจันทร์กันก่อนดีกว่าค่ะ คนเกิดวันจันทร์น่ารัก นิสัยดี จิตใจดี มองโลกในแง่ดี แล้วก็อ่อนโยน อ่อนหวาน มีเสน่ห์ค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ช่างเอาอกเอาใจผู้อื่นเนี่ยแสนดีมากเลยใช่ไหมคะ คนเกิดวันจันทร์เป็นคนที่แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่งทีเดียว เข้าใจโลก แล้วก็เป็นคนที่ความจำดีเฉลียวฉลาดนะคะ ทีนี้ความที่เป็นคนดีมากๆเนี่ยบางครั้งเราก็จะเมตตาคนอื่น สงสารคนอื่น พอมาถึงในเรื่องของความรักเนี่ย ความสงสารอาจจะทำให้เรามีความทุกข์ไปตลอดชีวิตก็ได้ อย่าตัดสินใจแต่งงานหรือว่าเอ่อรับรักโดยที่สงสารนะคะ เพราะหลายคู่หลายคนที่มีความทุกข์ในเรื่องนี้นะ ต้องรักจริงๆ ไม่ใช่เกิดจากแค่สงสาร เพราะนั่นคือชีวิตของคุณนะคะ อันนี้พูดถึงทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะคะ คนจิตใจดีมักจะเป็นเช่นนี้แหละ แล้วก็ถ้ามีความรักบางครั้งเนี่ยทุ่มเท ทุ่มเททั้งกายทั้งใจเลย หมดชีวิตจิตใจให้เลยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มักจะพบกับความผิดหวังได้อย่างรุนแรงเนาะ ต้องระมัดระวังนะคะ คนวันจันทร์นะคะ ใช้ความอ่อนหวาน ความมีเสน่ห์ ความดีของเราเนี่ยให้ ให้เป็นประโยชน์กับตัวเองนะคะ ทีนี้คนวันจันทร์เนี่ย เนื่องจากว่าเป็นคนมีเสน่ห์อ่อนหวานเนี่ย ใครๆก็ชอบ ใครๆก็รัก มีคนมารุมจีบ รุมรักเยอะแยะเลย ก็ปรากฏว่าคนวันจันทร์เนี่ยสับสนค่ะ ไม่แน่ใจ เลือกไม่ถูก ลังเล อย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยจะทำให้บางทีเนี่ยเราพลาดโอกาสตัดสินใจเลือกคนผิดได้ เพราะอะไร เพราะว่าบางทีคนนู้นก็ดี คนนี้ก็รัก คนนี้ก็สงสาร อย่างเงี้ยค่ะ ตัดสินใจดีๆนะคะ อย่าให้ความสงสารหรือความดีของเราเนี่ยกลับมาทำร้ายตัวเรานะคะ คนวันจันทร์นะคะ อาจจะหมายถึงในเรื่องของเอ่อการสับสน การเบี่ยงเบนทางเพศของตัวเอง หรือในเรื่องของเอ่อการรักร่วมเพศ หรือว่าการมีความรักในเพศเดียวกันก็เป็นได้นะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของจิตใจเนี่ยค่ะ ต้องสังเกตแล้วก็ดูให้ดีๆนะคะ ก่อนตัดสินใจในเรื่องของความรัก หรือในการครองคู่นะคะ กับใครสักคนนั่นหมายถึงชีวิตเลยนะ ทั้งชีวิตของเรานะคะ อย่าทุ่มเทจนหมดใจเนาะ จะได้ไม่เสียใจภายหลังนะคะ เอาความน่ารักความดีของเราเนี่ยค่ะ ใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นๆ ค่อยๆเลือกดูกันไปนานๆ คบกันไปนานๆ อันนี้เป็นข้อแนะนำเลยนะคะ นะคะ เพราะว่าความนิสัยใจดีใจจิตใจดีของเราเนี่ยค่ะ แล้วบางทีมันทำให้ตัดสินใจไม่ถูกต้องนะ ดูกันไปนานๆ สังเกตนิสัยใจคอ ดูแลถึงครอบครัวเขานิสัยเขาอะไรอย่างเงี้ยว่าเป็นอย่างไรนะคะ ความเมตตาอ่อนโยนของเราจะได้เกื้อกูลเราให้ชีวิตรักหรือว่าการแต่งงานได้ดีนะคะก็ ปรารถนาให้คนวันจันทร์นั้นมีความสุขนะคะขอให้พรหมลิขิตชีวิตรักคนวันจันทร์เป็นชีวิตรักที่ดีและมีความมั่นคงเด็ดเดี่ยวและมีความสุขไปตลอดตราบนานเท่านานนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากอาจารย์เล็กพรหมญาณไพ่พยากรณ์สวัสดีค่ะ